สวัสดีครับผม วันนี้ผมนายสุพนัสศรีกิจ จะมาต่อวงจรไฮดรอลิกนะครับ
เราจะปรับไปได้
ตัวนี้นะครับ สายยาวครับสายยาวที่สุดเลยต่อจากจุด ต้นกำลังครับ
ไม่ได้ยินเลย
มาเข้าที่จุดกระจายน้ำมันแบบมีเกจ นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับ จากจุดกระจายน้ำมันที่
ที่เรียบร้อยครับ ต่อไป
มาเข้า
ก็ปิดสวิตช์ครับ
จุดกระจายน้ำมันนะครับ
ไปครับ
หนึ่งสองสาม action
แล้วก็จะมีการเปิดสวิตช์นะครับ ให้ได้ 50 บาร์นะครับ นี่ครับ 50 บาร์ แล้วก็ ปิดเลยครับ ต่อไปนะครับ ต่อจากจุดกระจายน้ำมัน ไปเข้าจุด P แล้วก็ต่อไป ต่อจากจุด T เรือต่อจาก ต่อไปนะครับ สายเส้นเล็ก ต่อจากจุด T ไป
เส้นบะหมี่เหลืองมีไหมครับ
จุด T นะครับ แล้วก็ จะมาเปิดดูกันเลยครับ
ไม่เป็นเหลืองเดียว เผื่อให้ได้แล้ว
เพื่อได้แรงดัน 30 บาร์ครับ
นั่น30เดือน
ครับตอนนี้ 30 บาร์พอดีเลยครับ
ฝีมือนะ
ครับขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ